สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูเชฟ เชฟกระทะเหล็ก <laughs> ลูกชายผมเองครับ ลูกชายผมเองครับ เขาจะทำอาหารกินเองนะครับ มันเป็นวิชาชีวิตที่พ่อเน้นก็คือวิชาชีวิตนะครับ ตอนนี้เขาก็ทำข้าวผัดกินเองนะครับ อันนี้คือข้าวผัด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมนิลนะครับ ผสมกัน นะครับ ข้าวเหนียว ข้าวข้าวหอม หลายๆอย่าง หลายๆชนิดผสมกันนะครับ ข้าวหุงเอง ปรุงเอง ทำเองนะครับ เป็นวิชาชีวิตที่พ่อเน้นนะครับ วิชาการเอาแค่พอ รู้เรื่อง แต่วิชาชีวิตต้องเน้นนะครับ เน้น เน้นวิชาชีวิต วิชาเอาตัวรอด ก็คือวิชาชีวิต ไงครับ สีสันเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ไหม ปรุงเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว แค่ลงกระทะแล้วก็ผัดให้มัน อ่า ได้ ให้มันสุกได้ตามความต้องการของของเขานะครับ อ่า พาพี่น้องมาดูว่า อ่า เด็กสิบขวบสามารถปรุงอาหารเองประกอบอาหารกินเองได้ ผมถือว่าโอเคแล้ว โอเคแล้ว โอเคแล้ว โอเค อันนี้สุกหรือยังครับ อ่า สุกแล้ว โอเคครับพี่น้อง งั้นก็ อ่า ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ